สวัสดีทุกคนนะคะ อืม โอเค เนาะ จากเหตุการณ์ อ่า เหตุการณ์บ้านอีหลานะคะ อ่า ก็มีไอ้บ่าว อ่า ไอ้บ่าวเนี่ยนะ ออกมาพูดว่า อ่า มีสติ เนาะ เขาบอกว่า อ่า พวกที่ไปทำข่าวเกี่ยวกับครอบครัวเขาเนี่ย ให้มีสติ อ่า ไม่รู้อะไรอย่าพูด อ่า ขอโทษนะคะ ทุกอย่างพวกคุณพูดออกมาเองนะ พวกคุณพูดออกสื่อเองนะคะ จะมาบอกให้เขาหยุดพูด มึงเป็นคนพูดเลย พวกกูหยุดพูด ให้พวกกูมีสติ มึงไปสอนตัวเองค่ะ สุดท้ายก็ว่าคนมาพูดตามพวกมึงเนี่ยผิด ทั้งที่พวกมึงเป็นคนพูดออกมา ในคลิป เออ มึงไปสอนตัวเอง แล้วไปควบคุมตัวเองให้ดี ทีหลังอย่าเปิดประเด็นในคลิปต่างๆนะ และตัวมึงนี่เป็นคนพูดว่าแม่น้องไม่ดีอ่ะ ตอนนี้มากลับลำแล้ว มึงจะกลับลำกูก็ไม่สนใจหรอก นะ พวกกูเนี่ย วิเคราะห์จากคำพูดพวกมึง ไม่ใช่ว่าแกเกิดนานกูไม่รู้ว่าใครเกิดนานไม่นาน แต่กูรู้ว่า กูทำข่าวเอาจากคำพูดในคลิป เพราะพวกมึงมันพูดออกมาในคลิปต่างๆ เปิดประเด็นทุกวัน มึงจะมาโทษพวกกูได้ยังไง ถ้าดีจริงทำไมต้องไปอะคะ กูถามแค่นี้ล่ะ เออ ถ้าดีจริงไปทำไม เพชรแท้ไม่ต้องกลัวไฟค่ะ อยู่พิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่พากันไป เอาตรงๆไหมล่ะ ถ้าดีจริงก็ไม่ต้องไปค่ะ คนดีต้องอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นเพชรแท้ คุณไม่ได้คิดร้ายกับครอบครัวเขา คุณไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เขาในทางเสียหาย แม้ออกมาพูดนี่ เนี่ยกูไม่แปลกใจเลย คนอย่างมึงนี่น้ำนิ่งไหลลึกจริงๆ เออ กูเสียดายที่กูมองมึงเป็นคนดีว่ะ อ่า ถ้าไม่มีคลิปต่างๆ พวกมึงออกมากูก็ไม่พูด กูรู้มึงหมายถึงกู แต่กูก็จะพูดตรงนี้ว่าไปสอนตัวเอง ไปควบคุมตัวเองให้ได้ เวลาพูดอ่ะ อย่าให้มันเปิดประเด็นนัก พอเปิดประเด็นมันก็กระจายมาอย่างเงี้ย แหม สรุปแล้วคนที่วิพากษ์วิจารณ์มึงนี่คือไม่ดีว่างั้นเถอะ พวกกูไม่ได้ใส่ร้ายค่ะ กูพูดจากคลิป กูพูดจากคอมเมนต์ มันหลักฐานอยู่ในคอมเมนต์ทั้งหมด สติ พวกมึงต้องมีสติ ไม่ใช่พวกกูต้องมีสติพวกกูแค่มาตามข่าวแล้วไปเห็นข่าวอยู่ในคลิปอยู่ในคอมเมนต์ก็เอามาพูด ไม่ต้องโทษใครค่ะไม่ต้องเตือนใครไปเตือนตัวเองก่อน ว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นี้ทำไมไม่ห้ามกันตั้งแต่ทีแรกทำไมไม่ไปบอกว่าโอ๊ยนะอย่าพูดนะอย่าพูดเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นกูไม่เห็นมึงไปห้ามกันเลยมึงก็ปล่อยให้เปิดประเด็นออกมาจน เอฟ ซี ต้องเอาแคปให้กูดูเนี่ย จะมาบอกว่าเออมีสติคนที่มีสติคือต้นเหตุค่ะสติคือพวกมึงน่ะปล่อยให้มันคลิปออกมาปล่อยให้มีคอมเมนต์ไปโต้ตอบคอมเมนต์แล้วก็เปิดประเด็นให้เขาด่าครอบครัวน้อง คนอย่างกูมีสติเสมอค่ะถ้ากูไม่มีสติกว่าหนังสือไม่ออกเพราะการอ่านการพูดมันต้องมีสติมันต้องวิเคราะห์แล้ว มันมีประเด็นมาหลายวันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมีแต่กูก็อดทนไงกูว่าเออกูยังว่าเอ๊ะหรือว่าพวกเราจะเข้าใจผิดแต่กูมารู้สึกว่า รู้สึกโคตรสงสารตัวเองพูดมาได้ยังไง อ่าอยู่ก็ไม่ได้อะไรพูดออกมาทำไม กูถามแค่นี้ พูดเปิดประเด็นเองมึงจะโทษใครไหมคนอื่นมีสติพวกมึงมันไร้สติ มันไม่ใช่ไม่มีสติใครจะพูดใครจะลาเวนเดอร์อ่าใครจะมองโลกในแง่สวยก็เชิญมองค่ะกูพูดแบบนี้เพราะกูเห็นในคลิป กูเห็นในคอมเมนต์กูมาพูด และกูก็มองไปถึงการคอมเมนต์การโพสต์ ของพี่หมอนด้วย คนพูดทำตัวน่าสงสารคนไม่พูดผิด ไปเตือนตัวเองค่ะไม่ต้องมาเตือนคนอื่นควบคุมตัวเองให้อยู่ไปอยู่ไหนถ้าไปแล้วถูกดีก็ดีพอไม่ถูกใจก็ไปไปพูดไปนินทาเขา ถ้าคิดว่าเป็นญาติอ่ะยิ่งต้องปกป้องมากกว่านี้ไม่ใช่มาพูดเปิดประเด็น ทำกับข้าวให้คนอืด ใครอืดอ่ะก็ไม่น้อยไงนอนอยู่ในบ้านนะพูดมาได้ยังไง ที่ตอนนี้มาทำคลิปว่าให้มีสติ โถพ่อคนมีสติ ถ้าพวกมึงมีสติ กว่านี้กูก็คงไม่มานั่งพูดในวันนี้ค่ะ ไปลำพื้นลำพันว่าเงินเดือนได้น้อยอุตส่าห์ออกจากงานมา ถ้ามึงคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมึงมาพูดออกคลิปทำไม อ้าวกูถาม ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องภายในแล้วโพสต์เพื่ออะไร พูดในคลิปเพื่ออะไรคะ ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดแม่หน่อยเขายังไม่พูดเขาไม่พูดแต่เขาให้พวกมึงออกแล้วอะ แต่ถ้าพวกมึงคิดว่าดีก็อยู่ต่อค่ะ อืม ถ้าดีก็อยู่ต่อไม่ต้องไปค่ะ เพราะเป็นเพชรแท้ ถ้าสิ่งที่กูพูดแล้วกูเข้าใจผิด กูก็พร้อมขอโทษนะ คนอย่างกูก็นักเลงค่ะ แต่สิ่งที่กูเห็นกูว่ามันถูกต้องแล้ว ที่กูเห็นพวกมึงพูดโพสต์ในคลิปต่างๆ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี อ่ะ กูว่ากูก็มองไม่ผิด เพราะกูก็มีสติปัญญาพอ ที่จะวิเคราะห์แยกแยะว่าเออ อีนอนี่มันก็พูดเปิดประเด็นมาตลอด ส่วนยายวอก็จริงจ้าจริงจ้า เอ้า ถ้าคิดว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องกัน ทำไมไม่ไปบอก เอฟ ซี ว่าอย่าพูดแบบนี้นะคะ เออมันจะเกิดความเสียหายนะคะ พวกเราเป็นพี่น้องกันนะคะ พวกคุณบางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่น้อง กูนี่ยังไม่รู้ กูเพิ่งรู้ตอนมึงโพสต์บ้าๆบอๆเนี่ย กูยังงงว่าตายแล้ว กูคิดว่าเป็นคนอื่น ยิ่งมารู้ว่าเป็นพี่น้องนี่กูก็ยิ่งแบบโอ้โหทำไมเป็นแบบนี้ คุณเป็นพี่น้องเขา คุณมามีตัวตนก็เพราะครอบครัวเขา และคุณมาบอกว่าคุณไม่ได้อะไรเลย โอเคแหละ ตัวมึง มึงอาจจะไม่ได้พูดเปิดประเด็นในคลิป แต่กูก็มีคนส่งข้อความมาให้ว่ามึงพูดว่าแม่น้อง สติไม่ต้องมาบอกคนอื่น ไปบอกตัวเองไปสอนตัวเองนะคะ ไม่มีใครอยากมีปัญหาค่ะ เรื่องนี้กูก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหา แต่มันมีประเด็นมาหลายวันแล้วตั้งแต่ให้ทัวร์ไปลงพ่อน้องเกี่ยวกับหมานอกบ้านน่ะ นะก็เปิดประเด็นมาตลอดคุณก็ไม่ได้ปกป้องครอบครัวเขา เพราะเขาถามว่าทำไมเอาหมามาไว้ข้างนอก เจ้าของบ้านเขาให้ออกมา อ้าว และทำไมไม่บอกมาเพราะอะไร ทำไมไม่อธิบายล่ะ คุณอยู่ในโซเชียลคุณต้องอธิบายไม่ใช่ว่าพูดทิ้งประเด็น ผมเป็นแค่คนนอก ผมไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์อะไร มันต้องอธิบายค่ะ เหมือนก็บอกว่า เหมือนคอมเมนต์ว่า เออ ครอบครัวน้องรวยแล้ว สันดานเปลี่ยนแล้วป้าวอ มันเสือกไปบอกว่าจริงค่ะ เอา มันคืออะไรวะ สรุปใครไร้สติกันแน่ อยู่ก็ไม่ได้อะไร อยู่ที่พวกพออยู่นี่พวกคิดว่าเป็นพี่น้องไม่ได้อะไรเลย พูดมาได้ยังไงคะ มีผู้ติดตาม เหมือนในเบามึงก็เกือบแสนแล้ว ส่วนแม่มึงก็หลายหมื่น อ่า น้ามึงก็หลายหมื่น เกือบแสนเหมือนกัน นี่เหรอพวกมึงไม่ได้อะไร พอพอเป็นอย่างนี้ออกมาพูด หาว่าอ่ะคนข้างนอกไม่รู้อะไรต้องมีสติ คนเรา ถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีผล พวกกูนี่อยู่ปลายเหตุ พวกมึงอยู่ต้นเหตุ พวกมึงเสือกปล่อยความข้อความคำพูดออกมาเองนะ กล้องมันไม่เคยเนรคุณ โซเชียลคลิปต่างๆ มันออกจากคำพูดพวกคุณ คอมเมนต์ก็อยู่ในคลิปของพวกคุณ ตกลงใครไม่มีสติไปทบทวนเอาค่ะ กว่าจะสอนคนอื่นไปสอนตัวเองก่อนเหตุมันเกิดจากพวกมึงไม่ใช่เกิดกับพวกกู พวกกูแค่แปลเหตุมาวิพากษ์วิจารณ์จากคลิปต่างๆ จากคอมเมนต์ ไม่ใช่ว่าพวกกูไม่มีสติ กูทบทวนพอสมควรกว่ากูจะพูดเรื่องนี้ อยากเอ่ยชื่อกูก็เอ่ยชื่อ ไม่ต้องมาพูดว่าป้าข้างบ้าน เอ่ยชื่อกูค่ะ แม้พี่น้องก็จะคุยกัน พี่น้องคุยกัน ทำไมไม่คุยกันคะ อ่า แล้วพูดออกมาทำไมเปิดประเด็นทุกวันน่ะ อยู่ไม่ได้อะไร เงินเดือนก็ได้น้อย ได้แค่หมื่นหนึ่ง อุตส่าห์ออกจากงาน เอาพูดทำไมคะ มึงพูดเขาก็พูดต่อสิ มึงพูดออกมาเอง พวกกูไม่ได้มโนค่ะ เอาคำพูดจากการ ตอบคำถามใครบางคนและมีการ พูดในคลิปหลายๆคลิปเปิดประเด็นเรื่อยมา ไปสอนตัวเองค่ะ